น้องอิ๋ว น้องอิ๋ว ที่นี่ที่ไหน
ทะเลเหรอ
อะไรนะ
ทะเลเหรอ ทะเลมั้ง
ทะเลมั้ง ใช่ป่ะน้องอ๋อม ใช่ทะเลป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ทะเลเปล่า
อ้าว
นู่นแหละ แต่ว่าทะเลเหรอ อ่ะที่นี่เคยมา มันมีปลาฉลามด้วยก็มีสนามเย็นด้วยเหรอ
ทะเลนี่อยู่ที่ไหน
แกพูดดิ
หนูเนี่ยพูดพ่อถามหนู
อ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ถามหนูพ่อถามน้ำ
เอาก็พ่อถามหนูว่าอิ๋วที่นี่ที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้อย่างเดียวเลย โอ้โหพาไปไหนไม่รู้อย่างเดียวเลย ฮะ ไปกินอะไรเนี่ย
กินส้มตำ
โอ้โหส้มตำไหนส้มตำ ส้มตำอะไรเนี่ย
ส้มตำปูปลาร้าใช่ไหม
กินเถอะ
ไม่ใช่
บอกก่อนว่าที่นี่ที่ไหน
ทะเล
ทะเลแล้วทะเลมันอยู่ที่ไหนอะ
ยาไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อย่างเดียวเลย
แต่อะไรมาอีกบนไม่รู้เลยทุกคน
เนี่ย
ก็จะไม่อยู่
เดี๋ยวมีอะไรรู้บ้างเนี่ย รู้อะไรบ้างเนี่ย
เออ
ไม่รู้อย่างเดียว
กินอย่างเดียว เอ๊ะ รู้แต่ หาดำน้ำ ทะเลเด็ก
โอ้ใส่ชุดเข้ากับทะเลเลยนะ
นะ เล่นมากินเสร็จก็ไปเล่นน้ำทะเลกัน
เล่นน้ำทะเล
เดี๋ยวพ่อจะไป
ดูว่าเด็ก เด็กน้อยสองคน น้องอิ๋วครับ
ฮะ
ฮะ <laughs> รู้ยังที่นี่ที่ไหนครับ
ทะเล
อะไรนะ
ทะเลเหรอ
พูดดังๆสิ
ทะเลเหรอ
ทะเล <laughs> มาทะเลยังไม่รู้อีกว่าทะเลเหรอ
ทะเล ทะเล
ทะเลเขาเรียกอะไรเขาเรียกทะเลเหรอ ทะเลนี่มันอยู่ที่ไหน
หาดกัน
ดูยัง
ทะเล
ที่ไหนนะ
เจ๊ ล้มหมดเลยมันเหี่ยวนิ้วมันเห็นนิ้ว หก
น้องอิ๋วเคยมาเปล่า เคยมาเปล่าลูก
เคยมา
ฮะ น้องอ๋อมมาเคยมาเปล่า
เคยมาใช่เคยมา
เคยมา
แอบบอกอันนี้ให้ได้
น้องอิ๋วน้องอิ๋วเคยมากี่ครั้งแล้วมองดิ
สองครั้ง
สองครั้ง
ใช่สองครั้ง
สองครั้งมากับใครสองครั้ง
พ่อแล้วก็แม่ แอบหนู
ใช่เลย
ใช่จำได้อะ
เดี๋ยวถามน้องอ๋อมดีกว่าน้องอ๋อมมากี่ครั้งลูก
มาสองครั้ง
สองครั้งเหมือนกัน เอ๊ะมากับใครครั้งแรกมากับใครอะ
ครั้งแรกมากับนี่ ได้
พ่อไม่ได้มาด้วยไม่ใช่เหรอ เหรอ เอาเช็คขี้มูกก่อนดิเช็คขี้มูกดิ
มือเลอะ มือเลอะ
ชอบเปล่าชอบเปล่าชอบทะเลเปล่า
ชอบแต่ว่าน้ำทะเลมันเข้าปากเค็มอ่ะ
อย่าให้น้ำเข้าปากนะ
น้ำเข้าปาก
เอาลงน้ำไม่ได้นะ เล่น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 แค่ทรายเฉยๆนะ
ลงได้ ไม่เอา
ไม่ใช่พูดถึงน้องอิ๋วนี่น้องอิ๋วนี่ น้องอิ๋วเล่นทรายได้อย่างเดียวนะ รู้เปล่า ฮะ เออเล่นทรายอย่างเดียวห้ามลงน้ำพี่อ๋อมลงได้ พี่อ๋อมลงคนเดียวนะ
ทำไมแอบลงได้อย่างเดียว
น้องอ๋อมเล่นจนตื้นอ๋อม มาอยู่ดูใกล้ๆเนี่ยเออ
พ่อจ๋าเขียนชื่อ
อะไรนะ
เขียนเลข เขียนเลข อันนี้เลขหนึ่ง อันนี้เลขสอง
ให้หวยเหรอ
อันนี้เลขสาม อันนี้เลขสามไม่เห็นเลย เลขสามนะ อันนี้เลขสาม อันนี้ เลขสี่
อ๋อม
เลขห้า เลขหก
เดี๋ยวพ่อถามวันนี้วันอะไรบอกว่าวันอาทิตย์
เป็นไงสวยไหม พระจ๋าสวยไหม แต่ว่าเลขพวกนี้ไม่เหมาะเลยพวกนี้ก็ไม่เหมาะ แล้วก็ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะหมดเลย
สนุกเปล่านี่
แต่ว่าน้ำทะเลมันเข้า เนี่ย
เอารู้แล้วใช่ไหมว่าที่นี่ทะเล วันนี้วันอะไรน้องอ๋อมวันนี้วันอะไร
แต่ว่า วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ยี่ ต้องไปสร้างอันนั้นดูดิอันนั้นมันแห้งแล้วมันแบบมันชนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ
ไม่ไป
มาแป๊บหนึ่ง
เย้ อันนี้เอามาให้มันเป็นก้อน
ดู ชายหาดตอนนี้มีอยู่สองสาวอะ มีอยู่สองสาวอะ โอ้ โล่งโจ้ง <laughs> น้ำมันลง น้องอิ๋วไม่ต้องลงน้ำนะเล่นทรายได้อย่างเดียวนะ
แล้วจะใส่ชุดชีพทำไมถ้าไม่ได้ลง
อ้าวก็ใส่ชูชีพสิไม่ใส่ชูชีพ ที่นี่เขาไม่ให้ลงมาข้างล่าง มันเป็นกฎของเขารู้เปล่า
ว่าหนูลงได้เลย
เออ ก็น้องอ๋อมโตแล้วแต่น้องอิ๋วตัวเล็ก ให้เล่นทรายได้เดี๋ยวน้ำสาดขึ้นมาแล้ว น้องอ๋อม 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 bye bye FC เลย อ่ะบอกก่อน บอกก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราช่องอาร์มออฟอิวด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอ เล่น เล่นทะเลก่อนนะ
อ่ะ bye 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 อ่ะน้องอิ๋ว
บ๊ายบาย
bye bye ด้วยน้องอิ๋ว bye bye ก่อนมองก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ส่งจุ๊บส่งจุ๊บก่อน <laughs> ส่งจุ๊บไปที่สู่ขี้มูก
ไม่